ภายในงานพระราชวิเทศปัญญาคุณ ประธานองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ ประธานองค์การพระธรรมทูตโลก และเจ้าอาวาสวัดพุทธประทีปกรุงลอนดอน ท่านประธานสงฆ์ได้จุดเทียนธูปและนำทุกท่านบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระพิสิทธิ์จิตตสุทโธนำคณะสงฆ์ภิกษุณีและสาธุชนนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่กัลยาณมิตรหลิวฮั่นเจาจะได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและสาธุชนทุกท่าน ในการนี้พระราชวิเทศปัญญาคุณ ได้กล่าวสุนทรพจน์เรื่องความสำคัญของวันวิสาขบูชา พระมหาภาสกรปิโยภาโสปเรียนธรรม9ประโยคได้กล่าวสุนทรพจน์เรื่อง วันมรดกโลกทางพระพุทธศาสนาคือวันวิสาขบูชา คุณซาทัสเซนสมาชิกสภาแคว้นเซเร่ได้กล่าวเปิดงานพร้อมกันนี้กัลยาณมิตรเจมส์แอบดอน ตัวแทนชาวพุทธในสหราชอาณาจักรและตัวแทนชาวท้องถิ่นได้นำชาวท้องถิ่นกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ จากนั้นผู้แทนสาธุชนได้นำกล่าวคำถวายโคมวิสาขประทีปและกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ก่อนที่นายณัฐพงศ์สิทธิชัยอัครราชทูตไทยจะได้นำคณะแขกผู้มีเกียรติและเจ้าภาพถวายโคมวิสาขประทีปและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และภิกษุณีทั้ง7ชาติ พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะสงฆ์และภิกษุณีได้ประกอบพิธีจุดเทียนโคมเอกพิเศษเป็นเทียนปฐมฤกษ์ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์ไทยเมียนมาเวียดนามจีนไต้หวันศรีลังกาและพระสงฆ์ชาวอังกฤษ จะได้ร่วมเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกันนี้แขกผู้มีเกียรติและสาธุชนได้ร่วมกันจุดวิสาขประทีปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ภายหลังเสร็จพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ พระมหารณภพโชติลาโภเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายลอนดอนได้กล่าวขอบคุณคณะสงฆ์ภิกษุณีแขกผู้มีเกียรติและสาธุชนทุกๆท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ